Mission to Pluto Podcast let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องกับผมนายโปจินะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะกลับมาว่าด้วยเรื่องของตำนานเมืองกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตำนานเมืองเนี่ยมันคือตำนานที่ถูกเล่าขานในยุคสมัยใหม่มักจะเป็นเรื่องราวลี้ลับหรือว่าเรื่องราวสยองขวัญ ไม่ได้เป็นตำนานที่มาจากอดีตอันไกลโพ้นแต่เรื่องราวเหล่านี้ อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ทุกช่วงขณะนะครับ สำหรับวันนี้ครับตำนานเมืองที่เราจะมาเล่ากันเนี่ยเป็นตำนานของ Bunny Man ฆาตกรโหดในชุดกระต่ายแม่ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงทำไมชื่อที่ฟังดูน่ารักน่ารักแบบนี้ถึงกลายมาเป็นเรื่องราวที่โหดร้ายได้วันนี้ครับเราจะทำการถอดรหัส ในส่วนของตำนานเมืองนี้กัน ถ้าเกิดทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญร่วมดำดิ่งกันกับ Time to Play ของเราในวันนี้ครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องของคนในชุดกระต่ายเนี่ยก็มักจะมีความคิดว่าจะต้องเป็นคนในชุดมัสคอตน่ารักน่ารักดูนุ่มฟูขนฟูฟ่องดูฟรุ้งฟริ้งใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเหล่ามัสคอตเหล่านี้ก็ออกมาเพื่อให้ความบันเทิงกับผู้คนต่างๆแต่สำหรับ Bunny Man ตัวนี้อยากทุกท่านเนี่ยลืมภาพเหล่านั้นไปได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวของ Bunny Man หรือมนุษย์ในชุดน้องต่ายในวันนี้มีเรื่องราวที่หลากหลายทั้งที่มาและแรงจูงใจ โดยเรื่องราวที่จะหยิบยกมานั้นเนี่ยก็ขอรวบหลายๆตำนานไว้ด้วยกันละกันนะครับ เรื่องราวครับมันเกิดขึ้นที่เมือง Fairfax County รัฐเวอร์จิเนียประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเราขับรถไปทางใต้ของถนนโคเชสเตอร์จะพบกับอุโมงค์สะพานลอดใต้ทางรถไฟเล็กๆที่มีอยู่แค่เลนเดียวระยะทางประมาณสิบเมตรที่ถูกเรียกว่าโคเชสเตอร์โอเวอร์พาส และณที่แห่งนั้นเองครับ คือสถานที่ที่ถูกกล่าวขานว่า เป็นอุโมงค์ต้องสาป เพราะว่าที่แห่งนั้น เป็นที่อยู่ของ Bunny Man ต้นกำเนิดของตำนานนี้มีที่มาไม่ค่อยชัดเจนนะครับบางว่าในต้นยุคศตวรรษที่ยี่สิบ มีการขนย้ายนักโทษคดีอาชญากรรมที่มีอาการป่วยทางจิตจากโรงพยาบาลจิตเวชที่อยู่ใกล้ๆกับอุโมงค์สะพานโคเชสเตอร์บริดจ์นั้น แต่แล้วรถบัสที่ขนส่งก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น มีนักโทษบางคนเสียชีวิตคาที่ บางคนบาดเจ็บสาหัส แต่แล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ตามมาให้การช่วยเหลือ ก็พบว่ามีนักโทษสองคนหายไปจากที่เกิดเหตุครับ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็ค้นพบศพหนึ่งในสองนักโทษที่หนีไป แต่สภาพของร่างนั้น ถูกแขวนห้อยอยู่ ปิดทางเข้าอุโมงค์ และที่ศพมีข้อความเขียนไว้ว่า Bunny Man หรือมนุษย์กระต่าย เจ้าหน้าที่ครับยังไม่ลดละความพยายามในการหานักโทษอีกคนหนึ่ง ในป่ารกชักนั้น พบว่ามีเศษซากของกระต่ายที่ถูกกินแบบดิบๆ แล้วก็แขวนซากไว้ตามทาง บ้างว่าคนร้ายโรคจิตคนนั้นยังอาศัยอยู่ในป่า คอยถลกหนังของกระต่ายมาแปะตามตัว แล้วก็ทำเป็นชุดกระต่ายขึ้นมา บางวันก็อาจจะเห็นซากกระต่ายที่ถูกห้อยมาจากปากอุโมงค์นั้น และในค่ำคืนฮาโลวีน วันที่เด็กๆจะทำการเฉลิมฉลองด้วยการแต่งตัวเป็นผี เด็กๆคอสเป็นสัตว์ประหลาดตัวน้อย ไล่เคาะประตูเพื่อนบ้านเพื่อขอขนม แน่นอนว่าถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งอยู่ในชุดกระต่าย ก็คงจะดูกลมกลืนไปกับเทศกาลนี้ จนไม่มีใครสังเกตเห็นว่า ภายใต้ชุดกระต่ายนุ่มฟูนั้น ก็คือฆาตกรร้ายโรคจิตที่กำลังหลบหนี และมันกำลังทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง เด็กๆจะถูกล่อลวงด้วยขนมตามธรรมเนียมของเทศกาลฮาโลวีน และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เราจะพบว่าเด็กๆที่ถูกมันล่อลวงไป จะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณที่ถูกแขวนอยู่ในป่าบริเวณอุโมงค์นั้น บางคนอาจจะถูกชำแหละเปิดเครื่องในออกมา หรือบางคนอาจจะมีร่องรอยการถูกกัดกิน บ้างว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ค้นพบกับคนร้าย แล้วก็ทำการไล่กวดจนคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไป และในช่วงเวลานั้นเอง เขาวิ่งหนีไปโดยไม่ทันดูทาง แล้วก็โดนรถไฟชนเสียชีวิต จนกลายมาเป็นวิญญาณพยาบาท สิ่งที่มันเคยทำกับน้องกระต่าย บัดเดี๋ยวนี้มันได้กระทำกับคนเป็น ทั้งคว้านท้อง ทั้งกัดกิน แล้วก็แขวนศพในป่านั้น ทุกวันฮาโลวีน มีรายงานว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น มีคนพยายามจะไปลองของเช่นกันครับ แต่ทุกคนสภาพศพก็จะไม่ต่างจากกระต่ายที่โดนฆ่าชีวิตไป ทั้งร่างที่โดนแขวน ทั้งรอบ ทั้งรอยคว้านเครื่องในออกมา มีเรื่องเล่านะครับว่ามีเหยื่อผู้รอดชีวิตออกมาเล่าเหตุการณ์ถึงคนที่อยู่ในชุดกระต่ายที่คอยใช้ขวานฆ่าชีวิตเพื่อนๆของเขา และณจุดๆนั้นเอง จึงกลายมาเป็นตำนานเมืองของ Bunny Man มนุษย์ในชุดกระต่าย รวมไปถึงอุโมงค์สะพาน รวมไปถึงอุโมงค์สะพานลอดใต้ทางรถไฟโคเชสเตอร์โอเวอร์พาสก็ถูกตั้งชื่อใหม่ และชื่อนั้นนั่นก็คือ Bunny Man Bridge กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับคนนับพันๆที่อยากจะมาลองของในค่ำคืนวันฮาโลวีน และนี่ก็คือเรื่องราวของ Bunny Man ฆาตกรโหดในชุดกระต่ายครับ เอาละครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ย เรามาทำการถอดรหัสของตำนานเมืองนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่า Bunny Man เป็นเรื่องจริงครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ โดยเรื่องราวนี้เนี่ยถูกเล่าขานแล้วก็แพร่กระจายในช่วงคริสตศักราชที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นต้นมาครับ โดยมันเริ่มจากคดีจริง แต่ว่าไม่ใช่คดีฆาตกรรมนะครับ เป็นแนวของคดีแปลกๆมากกว่าครับ คดีแรกเนี่ยมี โดยคดีแรกที่เริ่มเอ่ยชื่อของ Bunny Man เนี่ยเป็นคดีของนักเรียนนายร้อยทหารอากาศ แล้วก็คู่มั่นที่กำลังขับรถไปเยี่ยมญาติที่ถนนกินนี่ใกล้เมืองเบิร์ก รัฐเวอร์จิเนียเหมือนกันนะครับ โดยนักเรียนนายร้อยคนนั้นเนี่ยได้จอดรถใกล้กับทุ่งติดที่อยู่กับถนน แล้วก็ลงจากรถไปหาญาติที่บ้านของเขาเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนนั่นเองครับ แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ด้านหลังรถ ก่อนที่จะหัน ก่อนที่จะมองไปยังกระจกมองหลังนะครับ แต่ในขณะนั้นเองครับ กระจกหน้ารถก็แตกจากการถูกของแข็งฟาด พร้อมเสียงตะโกนดังออกมาว่า แก แกออกไปจากที่ของฉัน ฉันน่ะจำแกได้ ฝ่ายนักเรียนนายร้อยนะครับ ก็รีบขับรถหนีออกมา ก่อนที่จะสังเกตเห็นว่ามีขวานจามอยู่ที่หลังคารถ จากคำให้การกับตำรวจเนี่ย ฝ่ายชายเล่าว่าผู้ก่อคดีอยู่ในชุดสีขาว แล้วก็ใส่หมวกเป็นรูปหูกระต่ายเอาไว้ ในขณะที่ฝ่ายหญิงครับ บอกเป็นเพียงแค่ว่าเป็นชุดสีขาว แล้วก็ใส่เป็นหมวกกึ่งหน้ากาก ตรงปลายเนี่ยจะเป็นลักษณะแหลมๆแทน ซึ่งถ้าเกิดว่าให้เราเดาจากคำให้การของคู่มั่นนะครับ คือ ถ้าเกิดเทียบยุคสมัยแล้วก็บริบทในช่วงอเมริกาในยุคนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับว่าชุดนี้อาจจะเป็นเครื่องแบบของสมาคม เค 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 หรือว่าสมาคมคูคลักแคลนนั่นเองครับ โดยสำหรับสมาคมนี้เนี่ยจะเป็นสมาคมเหยียดสีผิวเชื่อมั่นในความ white supremacy หรือว่าคนขาวเป็นใหญ่ โดยสำหรับคนที่อยู่ในสมาคมนี้ก็จะมีเครื่องแบบเป็นชุดเหมือนกับชุดคลุมสีขาวนะครับแล้วก็ใส่หมวกคลุมด้านหน้าแล้วก็ตรงปลายหมวกเนี่ยก็จะเป็นปลายชี้แหลมมากกว่านะครับ แต่เนื่องจากว่าเวลาที่เกิดคดีนี้ขึ้นเนี่ยเป็นเวลาช่วงเที่ยงคืนครับมันมืดมากครับ คำให้การทั้งสองจึงออกมาไม่เหมือนกันและไม่สามารถระบุตัวผู้กระทำได้รวมไปถึงเชื้อชาติ ของผู้กระทำนั้นด้วยครับ ส่วนคดีที่สองเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นานประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์เองนะฮะโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยรายงานว่าพบคนยืนที่เฉลียงบนบ้านที่กำลังก่อสร้างบนถนนกินนี่เหมือนกันครับ โดยอธิบายลักษณะของผู้ต้องสงสัยว่า อยู่ในชุด กระต่ายสีขาวดำแล้วก็เทา พร้อมกับหยิบขวานเนี่ยจามใส่เฉลียงบ้านไม่ยั้งเลยนะฮะแล้วก็ตะโกนว่าพวกแกแกบุกที่ของฉันอย่าเข้ามานะไม่งั้นเนี่ยฉันจะจามหัวพวกแกไปด้วย ตำรวจ Fairfax County นะครับผมที่เป็นผู้รับคดีเนี่ยก็ได้แต่ส่ายหน้าฮะเพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันไม่เพียงพอจะตามจับคนร้ายได้เลยครับ แล้วก็ภายหลังจากนั้นเนี่ยก็มีรายงานการทุบทำลายข้าวของมากกว่าห้าสิบคดี และพยานก็ให้การเป็นเสียงเดียวกันว่า คนทำเนี่ย เป็นคนที่ใส่ชุดกระต่ายจนกระทั่งกลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศกระทั่งวอชิงตันโพสต์ยังรายงานข่าวนี้ พาดหัวว่ากระต่ายฆาตกรบ้าง Bunny Man ปรากฏกายไปจนถึง Bunny Man เนี่ยกินแมวหลงนะดังนั้นอย่าปล่อยแมวของคุณออกจากบ้านเด็ดขาด จนกระทั่งสุดท้ายครับก็กลายมาเป็นตำนานเมืองบทนี้แล้วครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาถอดรหัสกันจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คืออันนี้ผมเชื่อนะฮะว่าสองเหตุการณ์แรกที่หยิบยกมาเนี่ยน่าจะมีข้อมูลความจริงมากที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่สวมชุดกระต่ายครับแต่เป็นคนที่สวมชุดของคูคลักแคลน เค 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 อยู่ก็เป็นไปได้นะฮะและถ้าเกิดว่าตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่สว่างต่อให้อยู่บนรถ ที่กำลังขับอยู่บนถนนในความมืดก็ตามแต่ว่าตาเราเนี่ยจะจ้องไปยังแสงสว่างอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ กว่าที่สายตาของเราเนี่ยจะสามารถปรับให้มองเห็นในความมืดได้เนี่ยกินเวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยนะครับ กว่าที่เราเนี่ยจะเริ่มชิน ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่คนที่กำลังขับรถอยู่ ดวงตาที่กำลังชินกับแสงไฟเนี่ยจะสามารถปรับสายตาให้มองเห็นได้ทันที ก็ประกอบกันนะครับว่าอันนี้ก็ข้อมูลตามวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีในการรับมือในช่วงเวลาที่แพนิคหรือว่าตกใจที่ไม่เหมือนกันครับ การที่แบบว่าปุบปับแล้วเกิดเหตุการณ์ที่แบบโหเราต้องรีบออกมาจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุดเลย แล้วในขณะเดียวกันเราจะสามารถจำรูปพรรณสันฐานของคนร้ายได้ มันลำบากครับ จึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่คำให้การของนักเรียนนายร้อยแล้วก็คู่หมั้นเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ซึ่งเอาจริงๆจากข้อนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ไปอ่านพวกคดีอะไรต่างๆ ไปฟังคำให้การประมาณนี้ครับ การที่คนคนหนึ่ง หรือว่าคนหลายๆคนจะเผชิญเหตุการณ์เดียวกัน แล้วก็บางทีพยานให้การมาไม่เหมือนกัน อันนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ ในทางกลับกันครับ ถ้าเหมือนกันสิ แปลก แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยตัวตนของ Bunny Man อาจจะเป็นแค่คุณลุงขี้โมโหนะครับ ที่ไม่อยากให้ใครเนี่ยเข้ามายุ่มย่ามในที่ของแกเท่านั้นแหละครับ แล้วบังเอิญเรื่องมันก็เริ่มแมส แล้วก็เลยมีการหยิบยกอ้างอิงตำนานต่างๆขึ้นมา เสริมให้เรื่องราวมันดูน่าเชื่อถือ และสุดท้ายครับ ก็กลายเป็นเรื่องแต่งเรื่องเล่าต่างๆมากมาย เพื่อจะสนับสนุนการมีตัวตนอยู่ของ Bunny Man นั่นเองครับ จนสุดท้ายถ้าอิงตามประวัติศาสตร์แล้ว คือ เรื่องราวคดีสะเทือนขวัญก่อนหน้านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องปรุงแต่งเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ สำหรับเคสที่บอกว่าเฮ้ยใกล้ๆสมัยก่อนนั่นน่ะตอนช่วงประมาณต้นศตวรรษที่ยี่สิบมันมีโรงพยาบาลจิตเวชอยู่แล้วมันเคยมีนักโทษที่หลบหนีออกมา อันนี้ไปอ่านข้อมูลมาเหมือนกันนะครับว่า เอ่อตามบันทึกแล้วไม่มีครับ ไม่เคยมี ไม่เคยมีโรงพยาบาลจิตเวชอยู่แถวๆนั้นและเขาก็ไม่เคยเอานักโทษคดีที่มี ความผิดปกติทางจิตเนี่ยไปใส่ไว้ในโรงพยาบาลแบบนั้นด้วยนะครับ ดังนั้นครับ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าในเชิงของตำนานเมืองเนี่ยคือเมื่อเรื่องเล่าบางอย่างมันถูกถ่ายทอดต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีคนนึกพิเรนพยายามจะก่อคดีตามด้วยความคึกคะนองนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่าคดีแบบ copycat ซึ่งอาจจะไม่ถลำลึกไปเป็นคดีฆาตกรรมอะไรแต่อาจจะอยู่ในลักษณะของการ ก่อความเดือดร้อนแทนนะครับหรือว่าเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยอยากที่จะลองทำบ้าง เลยทำให้เกิดเป็นคดีต่างๆออกมาหลังจากช่วงนั้นครับ โดย สำหรับเรื่องราวเนี่ยเวลามันเป็นปากต่อปาก แต่ละคนเองก็จะค่อยๆแต่งเติมเรื่องราวไปให้ไกลมากยิ่งขึ้น ที่ว่ามีนักโทษบ้างหรือว่าไปจนถึงว่าเคสเนี้ยมันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่า เป็นคำสาปของวิญญาณร้าย และ เอาจริงๆแล้วคือ พอบอกว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะว่าพอเรื่องราวมันเริ่มเล่นใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายครับคนที่เล่นใหญ่ที่สุด นั่นก็คือ ภาครัฐครับ คือกลายเป็นว่าไอ้อุโมงค์สะพานลอดใต้ทางรถไฟเนี่ยกลายเป็นจุดท่องเที่ยวไปแล้วครับ ขึ้นทำเนียบสถานที่น่ากลัวติดท็อป สิบ ของอเมริกามีการรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในคืนฮาโลวีนหลักพันคน คือต่อให้ตำนานนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง แล้ว Bunny Man มีตัวตนอยู่จริงและยังอาศัยอยู่แถวนั้นเนี่ย คือใครมันจะไปกล้าโผล่ขึ้นมาก่อคดีต่อหน้าคนนับพันขนาดนั้นล่ะครับ และสุดท้าย สิ่งที่ยังสงสัยอยู่นั่นก็คือ ทำไมต้องชุดกระต่ายวะ คือภาพในหัวตอนนี้คือมันเป็นภาพที่แบบดู ขนนุ่มฟูมาก แล้วถ้าเกิดตำนานบอกว่าเป็นการถลกหนังกระต่ายมาทำชุด แล้วส่วนหัวที่เป็นกระต่าย มันจะทำยังไงวะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิญญาณร้ายจริง ทำไมต้องกระต่ายด้วยวะ คือข้อนี้คิดไม่ตกจริงนะครับกับฆาตกรที่ดูปุกปุยซะขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าพอพูดถึงในเรื่องของเรื่องราวที่มันโด่งดังมา แน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยก็พยายามที่จะหยิบเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นสื่อใดสื่อหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังซีรีส์เกมส์อะไรต่างๆประมาณนี้ครับ ครับ สำหรับ Bunny Man ก็มีหนังเป็นซีรีส์ของตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ โดยจะมีหนังแนว slasher โหดเลือดสาดชื่อเดียวกันเนี่ยแหละครับว่า Bunny Man มีออกฉายในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แถมมีภาคต่อออกมาเป็นหนังไตรภาคด้วยครับ แล้วก็ในวิดีโอเกมเนี่ยลักษณะตัวละครแนว Bunny Man ก็โผล่มาเช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง เอ็น พี ซี หรือว่าจะเป็นทั้งธีมอย่างเกม เอ่อ The Bunny Man Lost Soul รวมไปถึงฆาตกรโหดที่เราต้องหนีในเกม Murder House ด้วยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวเกมแนวอินดี้มากกว่านะฮะ ยังไม่ค่อยเห็นโผล่ในเกมระดับ Triple A เท่าไหร่ แล้วก็สำหรับซีรีส์ Raw เองเนี่ย ซึ่งจะเป็นซีรีส์พิเศษที่เขาฉายทาง ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น Amazon Prime นะฮะ อันนั้นก็เห็นว่ามีแต่พูดถึงตัว Bunny Man ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ในรายการหรือว่าพวกซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ย บางครั้งเขาก็จะหยิบยกเรื่องราวของ Bunny Man เนี่ยมา Parody ผมจะใช้คำว่าล้อเลียนแต่ก็จะดูแบบมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะฮะแนว Parody หรือว่ามานำเสนอกันอยู่เนืองๆด้วยเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับคนที่สงสัยครับถ้าเกิดว่าเป็นสายเกมนะฮะว่าพี่ครับแล้ว ไอ้ Super Bunny Man มันเกี่ยวอะไรไหม คือคืออันนี้ไปไปหาข้อมูลมาคิดว่าไม่เกี่ยวอะไรกับตำนานเมืองนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเล่นไปเล่นมาแล้วมันจะเลือดสาดคือๆกันนั่นแหละครับ เอาละครับคือ ในเมื่อเรื่องไหนมันเป็นตำนานเมืองใช่ไหมฮะมันก็ มักจะโดนหยิบไปทำสื่ออื่นๆแบบเอ่อ แบบพวกหนังเกมซีรีส์อะไรอย่างนี้อยู่ดีกระทั่งพวก คดีฆาตกรรมของไทยเรา บางครั้งคดีดังๆ ก็ถูกเอาไปทำเป็นหนังด้วยเหมือนกันนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้ กับ Bunny Man ตำนานเมืองที่มาจากเค้าโครงของเรื่องจริงนั่นเองนะครับผมยังก็ตามก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับกับ Time to Play ของเราในวันนี้ถ้าจะเป็นการไม่รบกวนเกินไปนะครับอาจจะรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow กดกระดิ่งแจ้งเตือน ตามช่องทางที่ทุกๆท่านเนี่ยกำลังรับชมหรือว่ารับฟังกันอยู่นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดพอดแคสต์ดีๆจากพวกเราชาวพลูโตนะครับงั้นตามเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง